เอาละทุกคนเดี๋ยววันนี้ มีไปถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ เขาเรียกอะไรใส่เม็ดไล่เม็ดกันใหม่นิดนึง เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนก่อนที่จะไปไล่เม็ด คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปตอนเปลี่ยนยางคลิปก่อนนะครับว่าพอเปลี่ยนยางให้มัน วงล้อมันเล็กลงเนี่ย น้ำหนักมันก็เบาลงแล้วก็ไมล์มันก็เพี้ยนขึ้น ก็จากที่ว่าแบบวันก่อนใส่เม็ดหนักเข้าไปแล้วไมล์มันแข็งขึ้นกลายเป็นว่าความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าไมล์อ่อนขึ้น ก็เลยเดี๋ยวตอนนี้จะมาลองเทียบดูก่อนว่าวิ่งยืนพื้นหกสิบหน้าไมล์รถ จะเท่ากับกี่ จี พี เอส นะโดยโดยใช้ของ Google Map เลยเราเล่นของ Google เลยละกันค่าน่าจะกลางๆดีนะ ตอนนี้ ยังไม่หกสิบเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นถนนใหญ่ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะ เนี่ยผมขับอยู่เกือบหกสิบไมล์ขึ้นประมาณสี่สิบเก้า ห้าสิบมันจะ บวกลบประมาณประมาณ แปด เก้าสิบประมาณนั้นอ่ะ แต่เดี๋ยวต้องลองวิ่งดูผมว่าจะลองวิ่งหกสิบแล้วก็แปดสิบแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันตรงกับเท่าไหร่ของไมล์ Google Map นะครับ รู้สึกว่า Android อ่ะมีนะแต่ว่าต้องเราต้องกดแบบเซตปลายทางก่อนว่าเราจะไปไหนแล้วมันถึงจะขึ้นเนี่ยตอนมันนำทางเนี่ยมันจะมีความเร็วเขียนอยู่ว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็น iPhone ผมไม่แน่ใจนะยังไม่เคยลองดูเลยฮะ อ่าตอนนี้มาลองดูกันว่าหกสิบ จะเท่ากับเท่าไหร่ของ Google Map โอเคหกสิบเดี๋ยวขอหกสิบให้นิ่งๆก่อนนะ ขอคุมคันเร่งหกสิบนิ่งๆก่อน อ่า Google Map ขึ้นประมาณห้าสิบสองนะครับผ่อนไปประมาณแปดเนอะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะครับ ของความเร็วหกสิบอะนะแต่ถ้าความเร็วร้อยหนึ่งล่ะเอ้ยไม่ร้อยแปดสิบพูดผิด <laughs> ความเร็วแปดสิบนะมาดูกัน เอ่อแปดสิบ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคความเร็วตอนนี้แปดสิบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งแปดสิบ จี พี เอส ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนะผ่อนไปอีกเก้าเหมือนจะบวกไปหนึ่งจากเมื่อกี้ หน้าไมล์รถแปดสิบ จี พี เอส Google Map ได้ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะถือว่า สิบละกันเพี้ยนสิบเดี๋ยวลองบิดหมดปลอกดูว่า top speed จะได้กี่ จี พี เอส นะครับ หน้าไมล์มันจะขึ้นประมาณร้อยเอ้ยประมาณเก้าสิบห้านะแล้วสายพานก็จะสุดแล้ว ตอนนี้เก้าสิบ มันเป็นความข้องใจไงคือผมอยากรู้ผมก็เลยต้องลอง ไม่ขึ้นแล้วเหรอเก้าสิบ ต้องต้องก้มๆนิดนึงหรือเปล่า ตอนนี้ได้ แปดสิบ จี พี เอส Google นะ แปดสิบ จี ขึ้นมาเป็น แปดสิบสาม แล้ว อ่า ตอนนี้สายพานตัดแล้วนะครับ สายพานขึ้นสุดแล้วรู้สึกเหมือนกล่องตัดนิดนึงอ่ะ ได้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบสาม จี พี เอส นะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือก่อนจะไปใส่เม็ด ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่อ่ะมันเป็น สิบสี่ ล้วน สกูปปี้เดิมๆออกจากศูนย์ตัว Gen สอง ตัวผมนะ มันใส่มาให้ สิบสาม ล้วนนะครับ ตอนนี้ผมไปใส่ สิบสี่ ล้วนอยู่ ก็เดี๋ยวจะลองใส่ สิบห้า ล้วน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่า เออ โดยทฤษฎีนะ ไมค์ต้องแข็งขึ้น เพราะว่าผมใส่เม็ดหนักขึ้น สิ่งที่ผมต้องการจากเม็ดที่วันนี้จะมาใส่ก็คือในการยืนพื้น หกสิบ เนี่ย ผมอยากให้มันใช้รอบน้อยกว่านี้นิดนึงนะ จะได้แบบยืนพื้นเดินทางไกลอะไรเงี้ย มันจะได้ประหยัดน้ำมันขึ้นนิดนึง ส่วนใหญ่ผมก็ใช้เนี่ยแบบข้ามอำเภอ หรือวิ่งทางโล่งๆแบบเนี้ยบ่อยทุกวันนะ เพราะงั้นก็เลยอืดในเมืองไม่เป็นไรเราค่อยๆบิดเรื่อยๆ ผมเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเค้นคันเร่งรถอยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็ไปเรื่อยๆ เออ ไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง วันนี้เป็นน้ำมันเครื่องของ MMC นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านพี่เมย์ดีกว่า ทั้งน้ำมันเครื่องและเม็ดเลย ไป
นี่นะฮะน้ำมันเครื่อง MMC นะ ตัวนี้เป็นของสกูตเตอร์ รู้สึกจะผลิตไทยนะ แบรนด์ไทย แต่ว่าเหมือนกับอะไรวัตถุดิบเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเขาเอามาจากข้างนอก แต่ว่ามาผลิตที่ไทยน้ำมันเครื่องตัวนี้ ของแบรนด์ไทยเลย เบอร์สี่สิบนะครับสำหรับสกูตเตอร์เลยอันนี้ สกูปปี้ใส่ได้ เขาเขียนว่าสำหรับ big scooter แต่ว่าอันนี้สกูปปี้เราก็ใส่ได้ เราจะยัดเยียดความเป็น big scooter ให้นะ ที่อ่านรีวิวมาก็ใช้ได้อยู่นะ มีคนบอกว่าก็โอเคแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้แล้วก็ลื่นๆดี สมกับราคาอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องมาลองกัน มีเอสเตอร์ด้วยนะตัวนี้ ราคานี่ครับตามป้ายแอปส้มแอปส้ม มีกลิ่นหอมด้วย แต่ไม่รู้หอมกับวาโวลีนหรือเปล่า เดี๋ยวจะดมให้ดูนะ ผมว่าวิธีใช้มันน่าจะเขียนบอกว่าสำหรับใช้สูดดมหรือเปล่า เออแบบกลิ่นหอม ไม่มีนะไม่มี แต่กลิ่นมันหอมเดี๋ยวต้องดมกันหน่อย แล้วก็เฟืองท้ายรอบนี้เป็นโมตุนเหมือนเดิม เบอร์เก้าสิบ รอบที่แล้วเพิ่งเปลี่ยนมา แต่ว่าล่าสุดที่ผมเปลี่ยนเฟืองท้ายกับน้ำมันเครื่องอ่ะ คือ เจ็ดพัน กิโลที่แล้ว รอบนี้ลากมา เจ็ดพัน กิโลโคตรเยอะ ใส่แอมซอยมานะ ถ้าเกิดถ่ายมาแล้วน้ำมันเครื่องยังไม่แห้ง หรือว่าแบบยังขาดไม่เยอะแสดงว่าแอมซอยดี เออ เพราะที่เคยใส่คาสตอนแล้วก็อะไรอีกแบรนด์หนึ่งวาวูลีนเนี่ยมันหายตั้งแต่ หกพัน แล้วนะ พอแกะมาอีกรอบหนึ่งคือน้ำมันเครื่องหายแล้ว แล้วก็เม็ดสุดท้าย เม็ด เม็ดสิบห้ากรัมนะครับ ใส่ได้ไหมว่าทำไมเม็ดดูใหญ่ๆจัง เรามาลองดูว่าใส่สกูปปี้ได้ไหมแต่ร้านเขาบอกว่าใส่ได้ เออมาไล่เม็ดหนักกันนะ ไม่เน้นต้นเน้นยืนพื้นรอบต่ำ จัดไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน
ว้าว เปิดฟ้า
ดำปิดปีเจ็ดพันกิโลนะ จริงๆระยะถ่ายมันสามพันก็พอแล้วสำหรับรถเล็ก
โอ้เลยนะเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ยังกับบิ๊กไบค์
แอมซอยเจ็ดพันเกินมาพันหนึ่ง
มามากับรถคันใหญ่อู้อู้อู้แตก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 
จริงๆสามพันก็ได้เพราะว่ารอบมันใช้สูง ถ้าเทียบกับพวกคันใหญ่เออมันจะใช้สูงกว่าเพราะงั้นสามพันก็พอนะแต่นี่เจ็ดพันแบบ ทดสอบความอึดของน้ำมันเครื่องแล้วก็ของเครื่องยนต์ น่าจะหายไป เยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอ ให้น้ำมันออกให้หมดก่อนนะ
ฮัลโหล
มาดูกันนะครับว่าเหลือเท่าไหร่เจ็ดพันกิโลแอมซอย
ครับ เลขสอง
เติมไปแปดร้อยใช่ไหมวันนั้น
วัน
เฮ้ยแต่ถือว่าเหลือเยอะถ้าเทียบกับ อะไรล่าสุดที่ใส่รอบก่อนครับต้น
หรือรถควันขาว
ไม่ ไม่ได้ดูเลยครับอย่างนี้
แต่รถก็ไม่ได้ผ่าท่อนี่หว่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่
รถผมอะผ่าท่อ
หาย
อืมเหลือเหลือเจ็ดร้อย
หายไหมพี่เมย์
แต่แปดร้อยเหลือเจ็ดร้อย
รอบรอบก่อนไม่ใส่คัตตอน
แต่แต่ผมเปลี่ยนตามพันโลตามพันโล
ไอ้รอบก่อนคัตตอนลากหกพันเหลือสองร้อยใส่ไปแปดร้อย
เพราะว่าพี่ลินนั่นขี่ยาวเลยขี่
อืม
อาดใหญ่ไง ก็เลยเปลี่ยนตามพันโลไม่หาย
นี่นี่ก็หัดใหญ่บ่อยแต่ว่าลาก <laughs> ลากหกพันโล
เออ
ไอ้รอบนี้พลาดหน่อยเปลี่ยนช้าไม่ได้ดูไหม
อันนี้ อันนี้ก็เยอะไป เหลือ
เป็นไงฮะ
ห้าร้อยอะไรมึง
เยอะนะ
อันนี้หกเอ้ยอันนี้เจ็ดหก
หกประมาณต่ำกว่าห้าร้อยนิดนึง
ห้า สี่ สี่ สี่
ก็ถ้าใครจะเปลี่ยนแนะนำสามพันกิโลก็พอสำหรับรถเล็กเพราะว่ามันฟาดรอบสูง
สี่ร้อย
แต่อันนี้คือลืมรอบนี้ลืมแบบลืมจริงๆว่ามัน ไม่ได้ดูไมล์ว่ามันเท่าไหร่ เออ คือปกติผมจะจดไมล์ไว้ตลอดว่ากิโลเปลี่ยนแต่รอบนี้คือไม่ได้ดูนะ แต่ก็โอเคอยู่น้ำมันเครื่องยังไม่หายนะหายไปหน่อยนึงแต่ไม่ได้ขาดแบบ ไม่ได้ลูกติดก็โอเคนะ เออถ้าลูกติดก็ทำใหม่ <laughs> ทำลูก เดี๋ยวใส่ของใหม่ของใหม่อยู่ไหนแล้ววะ MMC ไม่รู้ย่อมาจากอะไร Motorcycle มอ Motorcycle เหรอ MMC M สองตัว เดี๋ยวต้องดมกลิ่นกันดูก่อนว่ามันหอมจริงหรือเปล่านะ โอ้ยมันมีแบบนี้เลยพี่เมย์เป็น จุก
เออคล้ายๆโมตุนนะ
เออมันจะดึงขึ้นมาได้ไหมไม่รู้
ได้
สีแดงด้วยนะเดี๋ยวลองดมดู
ว่าเรียนเรียนแบบโมตุน
มาหมูตุ๋นน้ำแดง สาขาสอง
อืม
อ๋อนึกว่ามันจะมีแบบเป็นคอยื่นออกมาตกลงไม่มีนะเป็นแค่
อืม
จุก
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องใช้คอ
กันไหลเฉยๆ
อันนี้แปดร้อยไหม
อันนี้ปองแปดร้อย
แปดร้อยโอเค
พอดีเลย
กี่บาทนี่
สองร้อยห้าพี่เมย์
เฮ้ยถูกจัง
ราคามันสองร้อยเก้าแต่เขาคิดสองร้อยห้าแบบเหมือนลดมั้ง
เออ ถูกดี
สองร้อยห้าได้เอสเตอร์
ลองดู
หอมไหมหอมไหมลืมดมแล้ว
หอมหอมหอม
ไหนไหนไหนพี่ถือถืออันนี้หน่อย
เฮ้ยหอม
ขอดมหน่อย
หอมหอมหอมเหมือนลูกอม
อ่ะถือฝัก
ลูกลูกอมฮาร์ดบีท
ฝักถือกลวย
อ่า
ใช้สูตรดม
นั่นนั่นนั่น เอานิ้วแตะ
เฮ้ย
หอมเหมือนฮาร์ดบีท
คล้ายๆนู้นเลยแฟนต้าน้ำแดงนะ
เออ
เหมือนมาก
ผมชอบดม
เฮ้ยโคตรหอมเลย หอมเหมือนน้ำหอมเลย
เออ
เชี่ยหอมกว่าวาโวลีนเยอะ อันนี้หอมหวานๆอ่ะ
เออ
ใครนึกไม่ออกนึกถึงอ่า แฟนต้าที่เป็นน้ำแดงนะคล้ายๆกันมากเลยแต่นี่จะหอมละมุนกว่า น่าซดมากเลยเอาไปใส่เป็นน้ำแดงแกล้งเพื่อนก็ได้นะแต่อย่าทำ
งาน
<laughs> หอมมาก
ก็ความเหลวคล้ายๆเฮลบูบอย
เออเออเออหอมกว่าวาโวลีนแล้วที่แน่ๆนะ ใครจะซื้อมาดมก็ได้นะครับกระป๋องละประมาณสองร้อยเก้าสิบบวกลบห้าสิบบาทแล้วแต่ร้าน เอามาดมอย่างเดียว หมด หมดกระป๋องกันเลยทีเดียว
เป็นกระป๋องโลหะด้วย
อืม
แต่
กำไรกี่บาทวะ
กระป๋องโลหะนี้มักจะเทไม่หมดว่ะ
มีไหมมีไหม
มันค้างจริงๆใช่ค้างตรงคอ
มันค้างตรงคอ
ไอไออีเดไม่เตือนเลิกเลิกผลิตแล้วกระป๋องโลหะ เป็นกระป๋องพลาสติกแทน เพราะว่ามันค้างนี่แหละ
อืม
นั่นแหละด้วย
เราก็ต้องแบบคว่ำแบบพลิกไปอีกฝั่งหนึ่ง
เขย่า อืม
ซื้อมาแปดร้อยพอดีเป๊ะก็คือ พอใส่เข้าไปในรถแล้วมันก็คงไม่เป๊ะ อาจจะหายไปสัก ห้าซีซีอะไรเงี้ยสมมติสมมติ เพราะมันไปค้างในกระป๋อง แต่ถ้าเป็นกระป๋องหนึ่งลิตรเราจะตวงได้ก่อนเลยว่ามันแปด แปดร้อยพอดีเป๊ะแล้วเราเทตุ้มเข้าไปเลย ประมาณนั้นนะครับ แต่มันหอมจริงนะ หอมแบบเต็มร้อยให้ร้อยเลยหอมมาก ซื้อมาดมกันได้นะ หยอกหยอก
โคตรรวยนะ สร้างใหม่เลย ไปทำอยู่ที่แถว
เฮ้ยวันก่อนใส่ของอะไรไปทำไมมันเป็นสีนี้ของโมตุลล่ะ
บ้านพุทธ
โอ้ยร้อนร้อนร้อนแต่จริงๆยังใสอยู่เลยนะ ยังออกสีเขียวๆอยู่เลย จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะแต่ว่า
ค่อย ไม่ค่อยถึง
แต่ว่าเรามัน เพื่อความ ฟิตอยู่ตลอดของรถนะครับ เพื่อความสมบูรณ์เราก็
ล้อล้อโคตรน่ารักเลย
เปลี่ยน
เบอร์สิบ
อะไรอะ ล้อลีด จิ้งหรีด จิ้งหรีดแดงนะ รอด้วย สตรีมยาง ตะแคงรถกันหน่อยนะครับ เดี๋ยว ถ่ายลำบากมือเดียว
อ่าโลโก้ขึ้น
ใส่มันเข้าไป โมตุนสปอนเซอร์ได้นะครับไอ้ มันกี่ซีซีอ่ะนี่พี่เมย์นี่
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบเฟืองท้าย
ถ้าเวสป้าสองขวดสองสองหลอดสองร้อยสี่สิบ
อืม เฟืองใหญ่
อืม
หมด เรียบร้อยนะเหลือแค่เม็ดอย่างเดียวเดี๋ยวสักครู่เม็ด
ไม่ไม่ยากถอดฝา
ถอดไว้ก่อน
ยิงเบอร์แปดอย่างเดียว
เออ
เบอร์แปดเบอร์แปด
ถอดไอ้น็อตเนี่ยกับฝาครอบไดสตาร์ท ถอดชุดข้างมาแล้วเดี๋ยวต้องล้างเศษฝุ่นผงหน่อยนะดูสิ อันนี้เม็ดเก่านะครับใส่ไปเมื่อประมาณ สองหมื่นกิโลได้มั้งจำไม่ได้แล้ว เม็ดเก่าใส่เป็นสิบสี่กรัม ดูสภาพ เน่าๆหน่อยจากสีขาวกลายเป็นสีดำ เดี๋ยวเราจะใส่เม็ดใหม่ไปนะสิบห้ากรัม ใส่ไปเลยเม็ดสิบห้ากรัมนะ นี่ สิบห้ากรัมจาก Shopee นะครับ เรียบร้อย
ไม้ลูกชิ้น
ไม้เสียบลูกชิ้นทิ่มยาง มาเดี๋ยวประกอบใส่กันแล้วก็ไปลองเทสดูว่าไม้จะแข็งขึ้นไหม ปลาหลังจากที่เราไล่เม็ดมาเสร็จแล้วแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าไมค์มันจะแข็งขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้บวกลบประมาณเก้าถึงสิบอยู่นะ เฮ้ย feeling มันดีว่ะผมโคตรชอบ feeling เม็ดหนักเลยเว้ย ลื่นมากเลยรถ น้ำมันเครื่องใหม่นะลื่นๆเลย ขับหกสิบไมค์อยู่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสามนะ ถ้าขับแปดสิบอ่ะ
<laughs> ไล่กับเวสป้า ถ้าแปดสิบไมล์ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่าไหนดูซิดูซิเอาใหม่ ไมล์ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ ก็พอๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันมากแต่ top speed เนี่ย เมื่อกี้ก่อนใส่เม็ดน่ะมันได้ไปเก้าสิบห้าใช่ไหม หลังใส่เม็ด top speed จะขึ้นเพิ่มขึ้นไหม แบบอาจจะใช้รอบน้อยลงแล้วไต่ความเร็วไปได้มากขึ้น เอ้ย ความเร็วได้ตั้งแปดสิบสี่ แปดสิบห้า จี พี เอส เลยเหรอหน้าไมล์ประมาณเก้าสิบห้านะครับ จี พี เอส เพิ่มขึ้นนะ top speed ใช่ไหม ก่อนหน้านี้มันได้แปดสิบใช่ไหมแปดสิบสองเหรอประมาณนั้นอ่ะ แต่ยังตัดเท่าเดิมอยู่แฮะ ไล่เวสป้าไม่ทัน ลองให้แล้วนะสรุป ใส่เม็ดหนักขึ้น ความเร็ว จี พี เอส เนี่ยเหมือนจะแอบแข็งขึ้นบ้างนะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองประมาณนี้นิดหน่อยไม่เยอะ แต่ที่ผมรู้สึกได้คือเหมือนมันใช้รอบน้อยนะ แบบวิ่งหกสิบแต่มันใช้รอบน้อยกว่าเดิมอะอะไรประมาณนั้น เออผมรู้สึกอย่างนั้นมันเป็นมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวไง ต้องเข้ายูเทิร์นละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คาดว่าคงจะประหยัดน้ำมันขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมใส่เม็ดเดิมของรถติดรถเนี่ย แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นเม็ดหนักเนี่ยมันประหยัดน้ำมันขึ้นนิดนึงนะ นิดนึง เหมือนแบบพอน้ำหนักเม็ดเยอะอ๋อแล้วมันมันใช้แรงในการเหวี่ยงเนี่ย ใช้กำลังใช้รอบเครื่องเหวี่ยงสายพานน้อยลงเพราะว่าเม็ดมันมีน้ำหนักเยอะ แต่ว่ามันจะช้าตอนออกตัวเพราะว่าเม็ดมันหนักมันต้องใช้แรงในการแบบเหวี่ยง ขึ้นเยอะแต่พอเป็นรอบปลายแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ต้องใช้รอบเครื่องที่เยอะเพื่อดันสายพานขึ้น พอเม็ดมันหนักไง เหมือนไล่สเตอร์เอาง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวงงตอนนี้ผมก็งงแล้วพูดอะไรวะ เหมือนไล่สเตอร์ประมาณนั้นนะใส่เม็ดหนักก็เหมือนเราลดฟันสเตอร์หลังลง ประมาณนั้นนะครับ โอเคคลิปนี้สรุปได้ว่า feeling ที่จับได้ก็คือเหมือนจะใช้รอบต่ำลงเพราะเม็ดมันหนักขึ้น เออ ประมาณนี้แต่ผม <laughs> ผมชอบ feeling เม็ดหนักมากเลยนะมันแบบ มันรู้สึกเครื่องมันไม่ค่อยสั่นอ่ะเออ อ่าก็ใคร มีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ใครเคยใช้น้ำมันเครื่อง MMC มาคอมเมนต์กันได้นะครับว่า มันหอมมากถึงขนาดกินเข้าปากได้เลยหรือเปล่านะหยอกหยอกหยอก <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า